สวัสดีครับ ผมนายนาคินวัฒโนนะครับ จาก ฟิลการ์เด้นนะครับ ครับผมวันนี้เราจะมาปลูกบอนกระดาษด่างนะครับ ตอนนี้เป็นกระแสเยอะมากเลยครับ ราคาฉุดไม่อยู่นะครับ ไปดาวอังคารแล้วครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของ ไข่ของบอนกระดาษด่างนะครับ ที่เราเอามาจากแม่พันธุ์ชั้นดีนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาดูนะ ส่งมา นี่ครับ นี่คือ ไข่บอนกระดาษด่างนะครับ เห็นไหมฮะ แทงยอดพร้อมออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการ เพาะชำบอนกระดาษด่างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะไปซื้อแก้ว ที่เป็นแก้วลักษณะ ไซส์นี้ กับไซส์นี้ นะครับ สองไซส์จะไม่เท่ากันนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะทำการอบบอนกระดาษด่างและเป็น กระถางเอาไว้ใส่ ดินเพาะชำซึ่งดินเพาะชำวันนี้เราใช้ดินเพาะชำของ อุ่นไอดินนะครับครับผม เรามาดูอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็มี นะครับแก้วร้านแก้ว ที่ร้านแก้วนะครับ2ไซส์นะครับ เราจะทำอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีตัวฝาปิดซึ่งเป็นรูปิดนะครับ ซึ่งเป็นรูปิดตายครับปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือ อยู่ในแก้วเพาะชำที่มีระบบอบและมีระบบถาดรองน้ำใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราทำยังไงกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ พอเราได้แก้วมาแล้วนะครับ เราก็เอาแก้วไซส์ที่มีขนาด แก้วจะมี2ไซส์นะครับ เล็กกับใหญ่นะครับ ไซส์เล็กตัวนี้จะเอาไว้เป็นถาดรองน้ำนะครับ ซึ่งพอสวมเข้าไปเนี่ย ก็จะกลายเป็นระบบปิดนะครับ เป็นระบบสุญญากาศระบบปิดเลยนะครับ เพราะมันจะฟิตพอดีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรา นี่เลยนี่นะฮะ แยกชิ้นส่วนออกมา ทั้งหมดเป็น3ชิ้นนะฮะมีฝาปิด อย่างนี้นะครับ3ชิ้นนะครับ เราเอาชิ้นแก้วเบอร์ใหญ่นะครับ มาทำการ เจาะรูนะฮะ เจาะรูข้างๆนะครับ เพื่อให้น้ำไหลผ่านได้ สัก 4-5 รูนะ ดูนะมันเป็นรูแล้ว เป็นรูเป็นรูเป็นรูนะ นะพอเป็นรูเสร็จนะครับ เราขั้นตอนแรกเราใช้กาบมะพร้าวนะครับ ใช้กาบมะพร้าวรองล่างสุด กาบมะพร้าวถามว่าใช้กาบมะพร้าวชนิดไหนนะใช้กาบมะพร้าวชนิดที่เราแช่น้ำ ไว้2 คืนนะครับ เพื่อ สลายสารแทนนินนะฮะที่อยู่ในกาบมะพร้าวนะครับ และตัวต่อไปนะครับ จะเป็น อะไรไม่ได้นะครับ เฟอร์ไรต์นะเฟอร์ไรต์มันจะมีฝุ่นนะครับอันนี้อันตรายต่อสุขภาพนะครับ ก่อนที่เราเอามาใช้นะครับเราให้ เอา ฉีดฟอกกี้นะ ที่เรา ผสมน้ำ B1 หรือสารเร่งรากไว้นะครับฉีดก่อนนะ ฉีดเพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งนะครับ อันนี้เราใส่กาบมะพร้าวแช่น้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็เราพรม B1 เข้าไป วิตามินรูม อันนี้คือเฟอร์ไรต์อันนี้คือกาบมะพร้าวรองก้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นำกาบมะพร้าวมาใส่ในถ้วยที่เรา จะเพาะชำนะครับ เราได้กาบมะพร้าวในถ้วยแล้วเราก็เอา นี่ครับ เฟอร์ไรต์นะฮะเอาเฟอร์ไรต์ มาใส่เติมนะครับเนี่ยดูนะครับแต่เฟอร์ไรต์มีฝุ่นเยอะนะครับเราต้องฉีดน้ำ ฉีดน้ำยาเร่งรากเข้าไปที่เฟอร์ไรต์เลยก็ได้ครับ เราก็เอาเฟอร์ไรต์ไปเติม นี่นะครับ ส่วนประกอบของดินเพาะชำของบอนกระดาษด่างนะครับผมใช้กาบมะพร้าวอยู่ล่างสุดนะครับแล้วก็เฟอร์ไรต์และตามด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานะครับ ที่ใช้ได้กับ หลายๆไม้ดอกและไม้ประดับหลายๆตัวนะครับอันนี้นะครับ อุ่นไอดินครับผม นี่นะครับเราก็เอาดินของอุ่นไอดินเติม เพื่อนๆเห็นไหมครับ ชั้นล่างสุดคือกาบมะพร้าวชั้น2เฟอร์ไลท์ นะครับ และชั้นนี้คือดินเพาะชำโดยเฉพาะเลยครับ ของผลิตภัณฑ์อุ่นไอดินนะครับ สำหรับกล้วยด่างโดยตรงและแต่ผมเนี่ยเอามาพลิกแพลงใช้กับ บอนกระดาษด่างก็ได้เหมือนกันครับเพราะเป็นดินเพาะชำนะครับ นี่ครับ เราเอาไข่ ดูไข่นะครับ ดูไข่ดูไข่ อันนี้คือไข่บอนกระดาษด่างนะครับ ไข่บอนกระดาษด่างครับ เราใช้นิ้ว เจาะรูเข้าไปจิ้มกวนกวนกวนเข้าไป ปึ๊บ เราก็จัดรากจัดทรงนะ นี่ ปึ๊บ จัดให้อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ครับผม แล้วเราก็เนี่ยโรยดิน ตัวนี้ลงไปนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเห็นไหม เราด้านหน่อสีขาวที่เขาแทงที่เตรียมมาแทงใบขึ้นมาครับ ไข่ตัวนี้พิเศษมากนะครับ10 วันเห็นผลแน่นอน รับประกันได้ สายลุ้นสายลุ้นเจอกัน ด่างหรือไม่ด่าง10 วันรู้กัน ล่างสุดนะครับกาบมะพร้าวโฟไลท์และดินเพาะชำของอุ่นไอดินนะครับ แล้วก็เจาะรูเอาไข่ของบอนกระดาษด่างใส่เข้าไป พอเราเอาใส่บอนกระดาษด่างเข้าไปเราน้ำที่ผสมน้ำยา เร่งราก B1 สูตรเข้มข้นมากๆนะครับ ใช้ไม่ต้องเยอะครับ1ฝาตอน ครึ่งฝาต่อ1 ลิตรนะครับครึ่งฝาต่อ1 ลิตรนะครับ เราทำการฉีด ให้ชุ่มครับ ฉีดชนิดให้ชุ่มนะครับ ให้ชุ่มฮะให้น้ำหยดออกกับใต้กระถางเลยครับ ฉีดให้ชุ่มให้น้ำหยดออกใต้กระถางอย่างนี้เลยนะครับ พอเรา ฉีดให้ชุ่มแล้ว ตัวต่อไปนะครับ ที่จะช่วยในการเจริญเติบโต นะครับ คือ พีสมอสนะพีสมอสมา รักษาความชุ่มชื้นด้านใน หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ มีแง่งขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราเอาฝาปิดที่เป็นแบบปิด สนิทฮะอันนี้จะไม่มีรูนะ ครอบเนี่ย ปึ๊บ ทำการอบ นะครับทิ้งไว้ให้มันใบแทงประมาณสัก5 วันถึง7 วันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบจะขึ้นมาระดับไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะฮะเป็นถ้วย ที่เราเพาะชำโทษครับเพาะชำเสร็จนะครับเราใช้ตัวนี้นะ เพราะว่าถ้วยใบแรกนะครับเราทำการเจาะรูไปแล้วเพื่อระบายน้ำออก แต่นี้เราต้องการเก็บรักษาน้ำ นี่นะเอาถ้วยอีกใบมาซ้อน ก็จะเกิดระบบสูญญากาศนะอึ๊บ อึ๊บกดแน่น เนี่ยเห็นไหม เราได้ลักษณะเช่นนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม ในการ วิธีเพาะบอนกระดาษด่างในวิธีของแบบ ฟิล การ์เด้นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ